สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เด็กเกิดง่ายมักนำโชคมาให้ ส่องเลขทะเบียน สาวสุดอั้นคลอดลูกบนรถ ก่อนถึงโรงพยาบาล เมื่อช่วงค่ำ 28 กันยายน 65 บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ต เจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลกำลังให้การช่วยเหลือ นางมีมีซาน วัย 31 ปีชาวเมียนมา บนรถกระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้ทอทง 4866 ภูเก็ต ซึ่งปวดท้องกระทันหัน อั้นไม่ไหวคลอดบนรถระหว่างทาง ขณะที่แฟนหนุ่มชาวเมียนมาด้วยกันกำลังนำส่งโรงพยาบาล พบว่าปลอดภัยดีทั้งแม่และลูก ก่อนนำขึ้นห้องคลอดต่อไป ทั้งนี้ผู้เห็นเหตุการณ์ต่างมองเลขทะเบียนรถคันดังกล่าวเตรียมไปนำเสี่ยงโชค เพราะเชื่อว่าเด็กเกิดง่ายและอาจจะนำโชคมาให้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ